เมื่อวานถือว่าเป็น
ค่ะ
ข่าวดีของคนไทยมากๆ คือถ้าใครได้ดูไลฟ์สดของกรมศิลปากรที่เขามีการไลฟ์สดให้เราดูเนี่ยโอ้โห
ใช่ค่ะ อืม
บรรยากาศค่อนข้างแบบว่าเฮฮาอึกกระทึกเลยนะหลังจากที่เขาประกาศแบบเป็นไทยแลนด์เนี่ยไทยแลนด์ได้เนี่ยในเรื่องของเมืองโบราณศรีเทพเป็นมรดกโลกเนี่ยนะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเองทางพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับพร้อมด้วยทางนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ในฐานะประธานอนุกรรมการ มรดกโลกทางวัฒนธรรมนะมีการร่วมกันแถลงผลการประชุม คณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบห้า ที่กรุงริยาดของซาอุดีอาระเบียเนี่ยนะครับ โดยคณะกรรมการมรดกโลกเองเขามีการมีมติรับรองให้เมืองโบราณศรีเทพเนี่ยจังหวัดเพชรบูรณ์ของไทยเราเนี่ยนะครับขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกทางวัฒนธรรม ซึ่งถือเป็นแหล่งมรดกโลกแห่งที่เจ็ดของไทยเรานะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ไทยเราเนี่ยมีมรดกโลกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนแล้ว หก แหล่งนะครับ ก็จะแบ่งเป็นทั้งมรดกทางทางวัฒนธรรมกับมรดกทางธรรมชาติเนอะแบ่งกันนะอย่างเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวารนะครับนครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาและเมืองบริวาร
อืม ใช่ค่ะ
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรห้วยขาแข้ง แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงนะครับผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่แล้วก็กลุ่มป่าแก่งกระจานอันนี้คือหกแห่งก่อนหน้านี้ อีกล่าสุดก็คือที่เมืองโบราณศรีเทพของไทยเรานะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็ต้องบอกว่าเออแล้วแล้วการที่เราได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกเนี่ยนะครับผมมันมันเราจะได้อะไรบ้างจะมีประโยชน์อะไรอย่างไร
ใช่ค่ะ อา
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเองท่านก็บอกนะว่า ก็ถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่ได้แหล่งมรดกโลกแห่งใหม่ต่อจากพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจานของเพชรบุรี
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าการที่ได้ขึ้นเป็นแหล่งมรดกโลกเนี่ยนะครับ ทางวัฒนธรรมเนี่ยก็ถือว่าจะช่วยกระตุ้นให้เกิดความหวงแหน และอนุรักษ์ทรัพยากรที่เป็นทุนสำคัญที่สร้างรายได้เนอะให้กับประชาชนในพื้นที่เนี่ยพอมีการประกาศปุ๊บคนสนใจแล้วว่าอู้สถานที่แห่งนี้เนี่ยเป็นอย่างไรถูกไหมครับคนก็จะเริ่มอ่าบางทีบางท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยไปเที่ยวที่นี่เลย
อืม อืม
ก็อ่าไปเที่ยว
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่แค่คนไทยนะครับ เพราะอันนี้ถือว่าเป็นในระดับโลกแน่นอนแหละว่า พอมีการประชาสัมพันธ์หรือโปรโมทออกไปเนี่ยอ่ะต่างช่องต่างชาติอะไรรู้โอ้เห็นภาพที่เขาโปรโมทมาโอ้ภาพมันสวยมากอยากจะไป
ไป
ชมให้เห็นกับตาเออนะครับผมก็ไปกันที่นั่นได้เลยถือว่าสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
ชมค่ะ
และก็ถือว่าเป็นการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว ซึ่งตอนนี้เองรัฐบาลนี้ก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับก็เลยอยากจะให้ทุกภาคส่วนเนี่ยช่วยกันรักษาและก็ดูแลทรัพยากรสมบัติชาติแบบนี้สืบต่อไปนะครับ
ค่ะ
ขณะที่ทางด้านนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านบอกว่าจากนี้เองทางกรมศิลปากรเนี่ยจะมีการดำเนินตามแผนแม่บทในการอนุรักษ์และก็พัฒนาอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เพื่อเป็นการรองรับการอนุรักษ์และพัฒนาเมืองโบราณนี้ต่อไป
อืม
คือไม่ใช่ว่าพอประกาศเป็นมรดกโลกปุ๊บก็
ปล่อยปล่อยไปไม่ได้นะคะ
จบเออจบอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
จะมีการดูแลอนุรักษ์และพัฒนากันต่อไป ซึ่งก็ผ่านการทำประชาพิจารณ์แล้ว ซึ่งมีส่วนร่วมของชุมชนและประชาชนในพื้นที่ด้วย ครอบคลุมการอนุรักษ์การปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้เหมาะสม จัดทำแผนชุมชนด้านการจัดการสิ่งแวดล้อม และจัดทำข้อบัญญัติท้องถิ่นในด้านการอนุรักษ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
สำหรับประชาชนที่สนใจเนอะใครอยากจะไปเที่ยวชมเมืองโบราณศรีเทพที่เพชรบูรณ์ เขามีการประกาศยกเว้นค่าธรรมเนียมในวันนี้จนถึง ยี่สิบ กันยายนนี้
ยี่
นะครับ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ อ่า วันนี้ถึง ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ แล้วก็จะมีการจัดแสดงนิทรรศการศรีเทพกับมรดกโลก อันนี้จะจัดนิทรรศการที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนครที่กรุงเทพ
ค่ะ
ยี่สิบ กันยาถึง สิบสี่ มกราคมปีหน้าเลยนะครับ เพื่อให้ได้รู้ถึงความสำคัญของเมืองโบราณศรีเทพ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการฉลองในการที่ได้ขึ้นเป็นทะเบียนมรดกโลกด้วยครับ
ค่ะ